ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อเห็นสายเรียกเข้าของกู้ชิวอี้ เย่เฉินรู้สึกสุขใจมาก ช่วงที่ผ่านมา ตั้งแต่กู้ชิวอี้เดินทางทั่วโลกเพื่อจัดคอนเสิร์ตอำลา เธอไม่เคยกลับประเทศจีน สาเหตุที่เธอทำงานหนักมาก เพราะหลังคอนเสิร์ตอำลาครั้งนี้ เธอจะอำลาวงการบันเทิงถาวร นี้จะเป็นทัวร์คอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของเธอ เย่เฉินรับโทรศัพท์ถามอย่างยินดี นานๆ คุณไม่ได้โทรหาฉันนานแล้ว เสียงกู้ชิวอี้ผ่านสายโทรศัพท์พูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น พี่เย่เฉิน ฉันขึ้นเครื่องกำลังจะเดินทางกลับเยียนจิง เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ คุณอยู่ที่ไหน ลิสบอน กู้ชิวอี้กล่าวว่า ตามแผนคอนเสิร์ตอำลาทั้งหมดที่ฉันจัดเตรียมไว้ เหลือเพียงคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย หลังจบคอนเสิร์ตครั้งนี้ ฉันจะอำลาวงการบันเทิงเย่เฉินถามเธอว่า คุณคิดจัดคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายที่ไหน เยียนจิง กู้ชิวอี้กล่าวว่า ตามความคิดของฉัน จินหลิงคือสถานที่จัดคอนเสิร์ตครั้งแรก สิ้นสุดที่เยียนจิง หนึ่งคือเมืองที่คุณอาศัยตอนนี้ อีกหนึ่งคือเมืองที่เราเติบโตด้วยกันตั้งแต่ยังเป็นเด็ก นี้จึงจะเป็นการจบอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เย่เฉินยิ้ม พูดว่า นานๆคิดว่าคอนเสิร์ตที่เยียนจิงจะจัดเมื่อไหร่กู้ชิวอี้พูดด้วยความตื่นเต้น วันที่สองกุมภาพันธ์ วันเกิดของคุณ เย่เฉินยิ้ม พูดว่า นี่เพิ่งเดือนธันวาคม ยังเหลือเวลาอีกเกือบสองเดือน ใช่ กู้ชิวอี้พูดด้วยรอยยิ้ม หลังจากกลับไป ฉันจะไม่รับงานใดอีก จะใช้เวลาอยู่กับพ่อแม่ พี่เย่เฉิน คุณว่างมาเยียนจริงเมื่อไหร่ พ่อแม่มักพูดถึงคุณ บอกว่าพวกเขาคิดถึงคุณ เย่เฉินยิ้ม พูดว่าฉันอยู่บนเครื่องเหมือนคุณ กำลังเตรียมจะบินขึ้น และฉันจะไปเยียนจริงเหมือนกัน แต่ฉันอยู่ใกล้กว่า จะถึงเยียนจริงในอีกหนึ่งชั่วโมง อ่า กู้ชิวอี้อุทานว่า พี่เย่เฉิน คุณกำลังจะไปเยียนจริงหรือ คุณไปทำธุระอะไร จะอยู่กี่วัน เย่เฉินตอบว่า คงสักเจ็ดแปดวัน คุณรู้จักตะวันนาสวีทใช่ไหม รู้จัก กู้ชิวอี้พูดด้วยรอยยิ้ม เธอเป็นหนึ่งในนักร้องหญิงอันดับต้นๆของโลกและเธอเป็นนักแต่งเพลงด้วย ฉันชื่นชมเธอมาก สมัครจองบัตรแต่ไม่ได้ คุณพาพี่สะใภ้ไปชมคอนเสิร์ตของเธอหรือ เย่เฉินยิ้ม ตอบว่า ไม่ ตัวตนของฉันคือที่ปรึกษาฮวงจุ้ยของตะวันนาในการทัวร์คอนเสิร์ตที่ประเทศจีนครั้งนี้ ติดตามทีมงานเตรียมสถานที่จัดงาน แต่ที่จริงไม่ต้องทำอะไรมากนัก กู้ชิวอี้พูดด้วยความประหลาดใจ นั่นเยี่ยมมาก พี่เย่เฉินจะไปบ้านฉันไหม แน่นอน เย่เฉินตกลงโดยไม่ลังเล เมื่อเครื่องมาถึง ฉันจะไปรับที่สนามบิน จากนั้นกลับด้วยกัน ไปเยี่ยมอากู้และอาหญิง ตกลงตามนี้ กู้ชิวอี้กล่าวว่า ฉันคงถึงเยียนจริงพรุ่งนี้เช้า ฉันเลือกเวลานี้เพื่อหลีกเลี่ยงพวกปาปารัสซี่ หากพี่เย่เฉินสะดวก มารับฉันที่สนามบินนะ ได้ เย่เฉินกล่าวว่า ฉันจะไปบ้านตระกูลเย่เยี่ยมปู่ และจะพักที่นั่นคืนนี้ คุณจะมาถึงเมื่อไรให้โทรบอก ฉันจะไปรับคุณ เยี่ยมมาก พบกันพรุ่งนี้เช้า บทที่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เย่เฉินวางสายโทรศัพท์ เวลานั้นเครื่องบินค่อยเร่งความเร็วบนรันเวย์เพื่อเตรียมขึ้นบิน ตะวันนามองเขาด้วยความอยากรู้อยากเห็น ถามว่า คุณเย่ ขอถามได้ไหม เมื่อครู่คุณคุยโทรศัพท์กับใคร ฉันได้ยินอีกฝ่ายจะจัดคอนเสิร์ตที่เมืองเยียนจริงด้วยหรือ เย่เฉินยิ้ม กล่าวว่า เธอเป็นหนึ่งในน้องสาวของฉัน เธอเป็นนักร้องด้วย แต่อาจไม่โด่งดังเท่าคุณ จริงหรือ เมื่อตะวันนาได้ยินว่าเป็นน้องสาว ในใจรู้สึกผ่อนคลาย ถามว่า น้องสาวคุณเย่คือใคร ฉันอาจรู้จัก กู้ชิวอี้ คุณเคยได้ยินชื่อนี้ไหม กู้ชิวอี้ ตะวันนาคิดทบทวนอยู่ครู่หนึ่ง พยักหน้ากล่าวว่า เคยได้ยินมา ดูเหมือนเธอเป็นนักร้องหญิงที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศจีนใช่ไหม ยังจัดทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาเมื่อไม่นานมานี้ ใช่ เย่เฉินพยักหน้า กล่าวว่า เป็นเธอเอง ตะวันนาอุทานว่า ที่แท้เธอเป็นน้องสาวของคุณเย่ ฉันจำได้ สื่อรายงานว่าเธอเป็นนักร้องชาวจีนที่ทำรายได้สูงสุดในบ็อกซ์ออฟฟิศของอเมริกา และเธอกำลังจะอำลาจากวงการเพลงใช่ไหม ใช่ เย่เฉินกล่าวว่า คอนเสิร์ตอำลาของเธอจะจัดที่เยียนจริงเป็นรอบสุดท้าย ตะวันนาถามอีกครั้ง ฉันได้ยินมาว่าคุณจะไปรับเธอที่สนามบิน เธอจะกลับเยียนจริงหรือ ไม่ผิด เย่เฉินกล่าวว่า เธอจะกลับมาพักผ่อนเป็นเวลาสองเดือน ภายในใจตะวันนารู้สึกกระตือรือร้นขึ้นมา หลังผ่านไปครู่หนึ่ง เธอถามเย่เฉินว่า คุณเย่ ไม่ทราบฉันจะได้รับเกียรติเชิญคุณหนูกู้มาเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตที่เยียนจริงของฉันหรือไม่ แขกรับเชิญ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ ทำไมคุณอยากเชิญเธอเป็นแขกรับเชิญ ตะวันนายิ้ม พูดว่า คุณเย่ พูดตามหลักการ คอนเสิร์ตส่วนใหญ่ต้องมีแขกรับเชิญ และปกติจะเชิญนักร้องที่มีชื่อเสียงในท้องถิ่นมาเป็นแขกปรากฏตัวช่วงกลางคอนเสิร์ต แต่ฉันตัดสินใจจัดคอนเสิร์ตในประเทศจีนครั้งนี้เพราะพบกับคุณในญี่ปุ่น เป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ไม่มีเวลาประสานงานกับนักร้องในประเทศจีน คุณหนูกู้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ชาวจีน และเธออยู่ในเยียนจริง จะเป็นเกียรติอย่างยิ่งหากเชิญเธอมาเป็นแขกในคอนเสิร์ตเยียนจริงครั้งนี้ สาเหตุที่ตะวันนาพูดเช่นนี้ เพราะได้ยินว่ากู้ชิวอี้เป็นน้องสาวของเย่เฉิน เธอต้องการเอาใจกู้ชิวอี้ มีนักร้องมากมายต้องการเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของเธอ สามารถปรากฏตัวบนเวทีของเธอถือเป็นการโฆษณาตนเองของนักร้องผู้นั้น แต่เธอไม่แน่ใจว่ากู้ชิวอี้ที่จะอำลาวงการสนใจเป็นแขกรับเชิญของเธอหรือไม่ ดังนั้นเธอจึงลดสถานะตนเอง เป็นฝ่ายเริ่มชักชวนกู้ชิวอี้ก่อน เมื่อครู่เพิ่งได้ยินกู้ชิวอี้ทอดถอนใจจองบัตรคอนเสิร์ตไม่ได้ แต่ตอนนี้ตะวันนากลับอยากเชิญเธอมาเป็นแขกรับเชิญ เย่เฉินคิดว่ากู้ชิวอี้ชื่นชมตะวันนา คงไม่ปฏิเสธคำเชิญนี้ แต่กลับจะมีความยินดีมากกว่า นั่นเพราะไม่เพียงดูคอนเสิร์ตของตะวันนา ที่สำคัญกว่านั้นทั้งสองคนจะได้แสดงบนเวทีเดียวกัน ติดต่อพบปะกันหลังเวที เมื่อคิดเช่นนี้ เย่เฉินถามเธออีกครั้ง คอนเสิร์ตของคุณจะเริ่มในอีกสองวัน คุณเชิญเธอตอนนี้จะมีเวลาซ้อมเพียงพอหรือ ไม่น่ามีปัญหา ตะวันนายิ้ม พูดว่า นักร้องมืออาชีพมีทักษะการแสดงบนเวทีดีมาก ไม่จำเป็นต้องเตรียมตัวล่วงหน้า แม้สมาชิกในวงของเธออาจทำไม่ได้ เธอต้องมีโปรแกรมการแสดงหลากหลาย โปรแกรมเหล่านี้รวมเพลง ดนตรีประกอบ ประสานเสียง จัดแสงบนเวที และเอฟเฟกต์ภาพที่ได้รับการฝึกซ้อมหลายครั้งจนชำนาญ วิธีที่ง่ายที่สุดคือให้เธอเลือกเพลงสี่หรือห้าเพลง ส่งไฟล์โปรแกรมไปให้ผู้อำนวยการการแสดงของเรา จากนั้นเธอสามารถขึ้นเวทีร้องเพลงได้ทันที หากเธอสามารถร้องเพลงของฉันได้ เราสามารถจัดเตรียมเพลงสำหรับคอรัสได้เช่นกัน เมื่อเย่เฉินได้ยินเช่นนี้ เขายิ้มกล่าวว่า หากง่ายเช่นที่พูด ฉันเชื่อว่าเธอต้องเห็นด้วยแน่นอน เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ